เก่งมากเก่งมากไปไปเที่ยวกันไปไปเที่ยวกันไป ไปเที่ยวกันนะ
หลักการฝึก ให้ม้าเชื่อฟัง
ไปเที่ยวกันนะไปไปไปไหม
คือ การสร้างความกดดันให้กับม้า
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบไปเที่ยวเลย
วิธีสร้างความกดดันให้กับม้า ในวิดีโอ ตอนนี้ คือการ ฝึกให้ ม้าพับคอ ฝึกให้ ม้า
ไปไปไปเที่ยวกันไป ไปเที่ยวกันไป
หันท้าย โดยใช้หน้าโดยใช้เท้าหน้าเป็นหลัก ฝึกให้ม้า หันส่วนหน้า โดยใช้เท้าหลังเป็นหลัก ฝึก ฝึกให้ม้าเดินเคียง นะครับส่วนประกอบทั้งหมดนี้ เป็นการสร้างความกดดัน ให้กับม้า ในทางทฤษฎี ดูเหมือนกับว่าการขั้นการฝึกขั้นตอนนี้ ทำได้ไม่ยาก แต่ในความเป็นจริง ไม่ง่ายนะครับดู ดู ส่วนนี้นะครับ กำลังจะให้ฝึกให้ม้าเดินเคียงปรากฏว่า เขาไม่ยอมเขากระตุก นะครับตัว ตัวขวามือ เดินเคียงได้อย่างดี ตัวซ้ายมือก็เหมือนกัน นะครับ อันนี้ สร้างความกดดันให้กับเขา การอบรมที่ลานม้าเขลาง จะทำ เป็นขั้นเป็นตอน นะครับจะทำเป็นขั้นเป็นตอน ในการอบรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะ
อย่าเชือกยาวเชือกยาวสู้เขาไม่ได้
ทำ จะทำเป็นเวลาหกวัน นะครับภายใต้การกำกับดูแล ของของผมอาจารย์ชัยสวัสดิ์เทียนวิบูลย์ ผมจะยืนดูอยู่ห่างๆแล้วถ้าตรงไหน เห็นว่า ลูกศิษย์ทำผิด ผมก็จะตะโกนบอกนะครับตะโกนบอกว่าให้ทำแบบโน้นแบบนี้ ในการจูง เดินเคียงแบบที่เห็น นะครับลักษณะการถือเชือก จะต้องถือชิดใกล้กับปากม้า นะครับแล้วก็ในลักษณะคว่ำมือ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ ส่วนของ แขน ป้องกัน เมื่อม้า แหวง